สวัสดีครับ เปื้อนๆ ครีเอเตอร์ทุกท่านนะครับ วันนี้เด็กตึกเหลืองนะครับ ก็จะมาเยียะแหมนึ่งเมนูก็คือผักชะอม ผักละนะครับ ทอดใส่ไข่นะครับ แต่มันเป๋นวิธีก๋านทอดของเด็กตึกเหลืองนะครับผม เดี๋ยวเปื้อนๆ ก็จะได้ฮับฮู้กั๋นว่า จะได้ผ่อกั๋นว่าวิธีก๋านเยียะเปิ้นเยียะจาใดนะครับ ตวยมาเลยครับผม ตอนแรกนะครับ ผมจะตอกไข่ก่อน นี่นะครับ เดี๋ยวตอกไข่กั๋นนะครับ สอง สาม สี่ ห้า เมนูนี่ยากบ่ยากนะครับ หก เจ็ด นะครับ ผมก็จะใส่อยู่ประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วเครื่องปรุงของเฮาก็จะมี <coughs> นี่นะครับ ตี้ขาดบ่ได้นะครับ ฮู้ๆ กั๋นอยู่เนาะ ออกสื่อบ่ได้ครับ <coughs> นี่นะครับ น้ำป๋า น้ำป๋าบ่ต้องใส่นักล้ำนะครับ มันจะเยียะหื้อเก็ม เก็มล้ำนะครับ แล้วเฮาก็มาคลุกเคล้านะครับ เฮาก็มาตี๋ไข่นะครับ จ๋นหื้อมันผสมผสานกั๋นเลย นี่นะครับ ไข่ นี่นะครับ นี่ ไข่ เฮาจะเยียะอยู่สองรอบนะครับ เฮาจะเยียะอยู่สองรอบนะครับ จากนั้นเฮาก็มาตั้งกระทะเลยครับ ตั้งกระทะหื้อฮ้อนๆ นะครับ ฮ้อนๆ ใส่ นี่ครับ
โอ้ ไปแน่นะ
ใส่น้ำมันพืชลงไปนะครับ
ไปละอีก อ๋อ
ใส่น้ำมันพืชลงไปนะครับผม นี่นะครับ รอสักกำนะครับ หื้อน้ำมันมันฮ้อนครับ นี่น้ำมันมันฮ้อนนะครับผม นี่ครับ เฮาจะแบ่งผักละหื้อเป๋นสองรอบนะครับ รอบแรกหื้อประมาณนี้ก่อนนะครับผม นี่นะครับ ผักละอย่างงามเลยครับผม รอบแรกนะครับ นี่ครับ นี่ รอบแรกนะครับ นี่นะครับ จากนั้นเราก็เทไข่ลงไปนะครับ นี่ นี่นะครับ เฮาจะเทไข่เข้าไป เฮารอจ๋นไข่ตังลุ่มหื้อมันสุกนะครับผม นี่ครับ สักกำนะครับ หื้อมันสุก เฮาต้องเอาไข่ตังบน ตังบนตี้มันยังเป๋นอันนี้อยู่ ก็หื้อมันไหลลงไปตังลุ่มนะครับ เพื่อตี้จะหื้อ นะครับ นี่นะครับ <coughs> เยียะบ่เหมินนะครับ อันนี้ทอดไข่ชะอมนี่นะครับ ทอดไข่ผักละอี้เต๊อะนะครับ นี่ครับ มันเยียะบ่เหมินนะครับผม เยียะกำเดียวก็จะแล้วแล้วครับผม
นะ เป๋นตี้
กดก่อนดู
กดหยุดก่อนเนาะ
นี่เป๋นจะได
เป๋นตั๋วหนังสือขึ้นมา
นี่
อ๋อ อันนี้ความจ๋ำแหละ กดกำว่าตกลง กดกำว่าตกลงแล้วเนาะ โอเค กดถ่ายไปเลย ครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเฮาก็จะฟื้นครับผม นะครับ เฮาก็กำตรงนี้ ฟื้นแล้วก็ปิ๊กครับ นี่ครับ นี่ มันก็จะได้แบบประมาณนี้ <coughs> น่ากิ๋นนะครับ นะครับ แล้วก็รอหื้อตังหน้าสุกแหมน้อย หื้อผักละสุกแหมน้อยนะครับ เอาหนาบไปนะครับ ผมขอถาดน้อยใบนึ่ง ถาดตั๋วนั้นก็ได้ ครับผม ถาดน้อยนั่นเลยครับ
เอาทั้งนั้นเลย
มา ครับผม นี่เลยนะครับ แล้วเฮาก็มาปิ๊กผ่อ แล้วเฮาก็มาปิ๊กผ่อว่าตังลุ่มสุกหรือยัง ยังนะครับ แหมน้อยเดียว แต่ผักละนี่น่าจะสุกแล้วครับ นะครับ หลังจากนั้นถ้าหันว่ามันสุกพอดีแล้วนะครับ เฮาก็ใส่ถาดเลย นี่ครับ แล้วก็ใส่ถาดเลยครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ เป๋นเมนูตี้บ่ยาก แต่ผ่อแล้วมันก็น่ากิ๋นขนาดเลยครับ เหมาะขนาดนักเลยครับ จะใดเปื้อนๆ ครีเอเตอร์ทุกท่านนะครับ คนใดจะไปเยียะกิ๋นตี้บ้านก็สามารถตี้เยียะได้นะครับ วันนี้เด็กตึกเหลืองกับทอดผักละใส่ไข่นะครับ ก็ลาไปก่อนเนาะครับเนาะ อยากหื้อเยียะเมนูหยังก็บอกนะครับผม วันนี้สวัสดีครับ ปิดเลย
ปิด
กดสามเหลี่ยม
ผู้ใหญ่บ้านกำนันนี่ก็ต๋ายนัก 400 หมดแล้วนี่ก็
ก็ซื้อน้ำปูใช่ไหม